สวยๆแบบนี้เข้าใหม่เลย นี่เป็นของ SSW นะครับ ยางใหม่กริปเลยของ Bridgestone นะครับน็อตเดิมครับน็อตฝากระโปรงเดิม ดูว่าต้องแกะนี่ เม็ดอาคมกลม service ครบครับ ตารางการดูแล ฝากระโปรงโลโก้นะครับ โลโก้เดิมโลโก้เดิมติ๊กเกอร์เดิมนะฮะคานติ๊กเกอร์เดิมนะ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรถเข้าใหม่ของทางเต็นท์โปรสตาร์นะครับ นี่เป็น Nissan Almera นะครับ 1.2 รุ่น ES นะฮะ หรือ E Sportech ปี 2019 นะครับ สวยๆ แบบนี้เข้าใหม่เลย นี่ เงาแวบเลยนะฮะ แล้วก็คันนี้เป็นสีเดิมโรงงานด้วยนะครับ ตาไฟขาวๆ แบบนี้เลยนะครับ กระจังเงาวับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันหน่อยดีกว่า สีค่อนข้างสวยเงาเต็มครับ แล้วก็นี่มีล้อแม็กมาด้วยนะ เป็นของ SSW นะครับ ยางใหม่กริปเลยของ Bridgestone นะครับ อันนี้เป็นปี 2022 ด้วยนะครับ สัปดาห์ที่ 16มาดูรอบคันหน่อย คันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวมาในกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็มือจับเป็นโครเมียมนะฮะ หลังคาเงาเงาวับวับแบบนี้เลย ก็ต้องบอกว่าคันนี้ ยังสีเดิมโรงงานอยู่นะครับ ชุดแต่งเต็มรอบคันครับเดี๋ยวดูท้ายรถหน่อยดีกว่า นี่ดูท้ายรถนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ 3 จุดนะครับเช็ดเลย โอเค แล้วก็ ข้างในเนี่ย มีถาดท้ายมาให้นะครับ ก็ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ โอเค ฮะยางอะไหล่นะครับรถสีโป๊เดิมโรงงานนะครับไอ้ อาร์คเอิร์กอยู่ครบนะ คลิปเลย นี่นะครับ ให้ดูรีวิวกันสดๆแบบนี้เลย น็อตเดิมครับน็อตฝากระโปรงเดิม ก็ ผมรีวิวช้าๆค่อยๆไปเนาะ คันนี้ก็เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ เอาดูห้องโดยสารกันนิดนึงนะ ถ้า Sportech เนี่ยในรุ่นเขาก็จะเป็น เบาะดำนะครับ เป็นเบาะผ้าพรีเมียมจากโรงงานนะครับ แล้วก็เดินด้ายแดงด้วย สวยกริบเลย โอเค ยางขอบประตูนะครับ ถ้าอย่างนี้หมายความว่า รถเนี่ยไม่เคยทำสีเลย เพราะยางแน่นมาก แน่นปึ๊ก อยากดูไหม อยากดูก็ต้องแกะ นี่ เม็ดอาคมกลมกลมสวยสวยแบบนี้เลย ก็การันตีความเดิมครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ นี่ ใครดูเป็นบ้างครับน็อตซอกประตูถ้ามีชนนะ ตรงนี้ต้องแกะนะครับ โอเค กระจกก็จะเป็นโลโก้นิสสันทุกบานนะครับ ดูน็อตขอบประตู นิดนึงนิดนึง ขอดูนิดนึง กล้องการันตีความสวยความเดิมนะครับ ไม่ต้องปิดบังนะ น็อตซอกประตูครับ ก็ ชัดๆถึงใจไปเลย นี่ก็ ต้องให้ดูนะครับ ต้องให้ลูกค้าดู เพราะว่า มันการันตีความชัวร์ว่ารถเนี่ย การ maintenance การดูแลรักษาเป็นยังไง แล้วคันนี้ก็ book service ครบครับ ตารางการดูแล ถ้าผมเปิดไม่ ละเอียดยังไงก็วิดีโอคอลอีกทีนะ หรือเดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ลูกค้าก็เช็คระยะศูนย์ตลอดนะครับ โอเค ผมเก็บแล้ว ไอคันนี้ก็อยู่ประมาณ 120,000นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูโครงสร้างตัวถังห้องเครื่องหน่อย โลโก้เดิม โลโก้เดิมนะครับ นิสสันนะ พรบหมดปี 67 ครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ที่ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์ล็อก F8 F9 นะ เต็นท์โปสตาร์ นี่เลย โอ้โห เนียบกริบนะฮะ ฝากระโปรงโลโก้นะครับ โลโก้เดิม โลโก้เดิม ติ๊กเกอร์เดิมนะฮะ คานติ๊กเกอร์เดิมนะ นี่อ่ะน็อตฝากระโปรงครับ ดูเป็นไหมเอ่ย นี่ มีแกะไหมไม่มี น็อตกลมดิกเลยครับ สวยเงาวับเลย โอเค แป้นเพจนะครับ มาร์กเดิมเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ มาร์กเดิมหมายความว่ารถเนี่ยไม่มีการชนมานะ โอเค เดี๋ยวให้น้องเขาสตาร์ทให้หน่อยนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย โอเค สตาร์ทแล้วเหยียบคันเร่งค้างไว้ สักหน่อยหนึ่ง นี่ ปล่อย เป็นไง เครื่องไม่มีสั่นเลยนะ นิ่งกริบครับ การันตีนี่ test กันเห็นเห็นนะครับ โอเค นี่ได้ไฟ LED ข้างล่างด้วยนะครับ เอาเปิดไฟหน้าหน่อย โอเค ไฟฉุกเฉินครับ ไฟติดทุกดวงนะครับ นี่ ซ้ายขวากระจกไฟเลี้ยวนะ ก็สั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ นี่ โอเคครับ ปิดฝากระโปรงเลย ครับ สำหรับ Nissan Almera 1.2 ES นะครับ ปี 2019 สีบรอนซ์เงินคันนี้นะฮะ ทางเต็นท์ Prostar เปิดราคาที่ 319,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ 72 งวดนะครับ ถ้า 5 ปีก็จะอยู่ประมาณ 7,000 กว่านะ แล้วลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเรามาได้นะฮะที่ทางเพจหรือสายด่วนนะครับ 0802093130 น้องข้าวฟ่างนะครับ ยินดีบริการ ให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงเลย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันข้างหน้านะครับ